จะตกเลยลูก
แน่เลยเด้อ
ตามมาเป่าก่อน ป้าเดี๋ยวตก
เออ ลืมเอามะเขือเทศกับเล็บ
มาอย่างอื่น
ฮะ
นี่มาละจ้า
มาตามติ
พักดีๆต้องกว้างขวางพร้อม
นี่เลย สิญสิญาอีกเลย
มันเดินมันเห็น มันเห็นบรรยากาศ
มาเด้อ ไอ้บัวไล่ว่านะคะมาเด้อ อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้อง
นะเจ้า อีนี่ท่านนี่บรรยากาศอ้อมเลย
ไปยายก็ยายไม่ได้กินแล้ววันนี้ ตรงพักใหญ่อีกแล้ว มี
เอา
ไอ้เป้าก็ยับไปพี่เจ้า
สบายดีเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวจันคือเก่าเนาะสาวจันสิพาท่านผู้ชมมากินอ่าตำตีนไก่เนาะกะ อยู่อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะอยู่กลางทงคือเก่า อ่ามื้อนี้ตำตีนอ่าตีนไก่หรือว่าเล็บมือนางใส่หมูยออุ๊ย ร้านหน่อยตกเลยนะท่านผู้ชม โว้ย อ่าเขาสิมาตำพริกกันค่ะพี่น้อง ตอนแรกเขาก็ใส่กระเทียมไปก่อนเนาะ กระเทียม เอามาเฟซมาฝาก
ป้าเป้าแน่สามอีก สามอีกเลยค่ะ
กระเทียมเอามาเฟซลงมาบัดนี้ ลมมาเย็นๆนะพี่น้องยามมื้อแลงเนาะสี่ห้าโมงอากาศดีๆอยู่ทงหน้าเนาะค่ะเพิ่นกำลังหว่านข้าวกำลังข้าวกำลังขึ้นงามเลย
อีเกน
หมักพริกเบิ่งเด้อค่ะผู้ชมอย่าพูดว่าเผ็ดบ่เผ็ดมาหมักพริกเด้อ เบิ่งหมักเผ็ดนี่
สามลูกเลยก็ได้
ประมาณสองกำมือเลยเนาะนี่ นี่ก็มีอ่าน้องพรเนาะไอ้ไอ้น้องสาวเหตุงานนำกันเนาะร้านร้านกาแฟนำกันเนาะ สาวพรคนงาม รู้สึกเย็นๆนะเป็นหนาวๆรู้สึกว่า
กลางคืนจะหนาวกว่านี้นะ
สากน้อยเนาะมื้อนี้หาสากใหญ่บ่เห็นท่านผู้ชมเอาสากน้อยมาตำกันนั่นแหละ น้ำตาล อุ้ย นะ เขาสิเฮ็ดแบบเปรี้ยวเผ็ดหวานเนาะมื้อนี้น้ำตาล แป้งนัวเนาะ
โอ้
อุ้ยลมอีกแล้ว <laughs> ลมอีกแล้วร้านข่อย เนาะแป้งนัว
สามพี่ตกลงค่ะ
อุ้ยลืมเอามากอกในตู้เย็นมาใส่
ป้า ตกเพชรพร้อมเด้อพี่น้อง
เนาะเฮาก็สิมาใส่อันนี้ มักเล่น
อ่า อย่างคือบรรยากาศดีแต่มึง
อืม
คนยังมือเป็นทหาร เป็นตาไม่ออก
สาวพรเพิ่นฮ้องเพลงให้ฟังนำได้ค่ะผู้ชม สาวพรคนงามฮ้องเพลงให้ฟัง
ขอพลอย
ลมแห้งแน่นะมัน
เอ้ยสาวพลอย
อีบาส
ว่าสาวพร
สู้เลย สปอนกับก็
สาวพร
ที่โยนลงน้ำเลยนะ
อันนี้ก็
เอาแม่แม่มากระเสกค่ะ พอได้ห้วยหนา
ไหน
เขาที่ใส่มักเลนมักเลนน้อยเนาะนี่เฮ็ดสีส้มๆหวานๆ
จะมานั่งอยู่ไสนี่อึง
กะทำมานั่งอย่างสิว่าขั้นหน้าก็ได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นคลองคล้ายๆคือคันนานาแซงบ้านเฮาเนาะอันนี้มันเป็นทุ่งนาบรรยากาศก็ดีเย็นสบายเนาะยามมื้อแลง คิดฮอดบ้านแล้วเนาะท่านผู้ชม จะกลับบ้านเด้เนาะเดี๋ยวมันจะกลับบ่ได้เนาะหาเงินหาคำไปก่อนเนาะ น้ำอันนี้เขาก็สิใส่น้ำปลาแดกเนาะ ปลาแดกเฮานี่ก็ใส่แบบสองแบบเลยเนาะมื้อนี้
ช่วงโควิดซ้ำ
อืม
กลับบ้านบ่ได้
รับบ่ได้บ้าน ก่อนใส่เฮาก็เขย่าขวดก่อนเนาะว่าน้ำปลาแดกมันสินอนก้นมันสิบ่นัว เขย่าก่อน
<laughs> ล้มทั้งคู่ เปามันก็ไม่อยู่เฉยๆ
ไป
อย่าอัดได้กูหันกูบ่มาเข้ากล้อง
เขาเอาเรื่องเดี๋ยวเขาใส่ถาดใหญ่ได้นี่
กูมันตัวนางเอก
เฮ้ยมันสิความลูกละ
<laughs> ตัวประกอบ
ปล่อยปล่อยเขาจะไปหาเพื่อนเขา
ไปขยัน
โอ้
ระวังตกเลยลูก
น้ำลายไหลแล้วพี่น้องเลยนี่หน้ามันจะออกแบบ เหนียวเหนียวขนๆเนาะนี่ แล้วเขาซีมันก่อน ซีมันน้ำมันก่อน
เข้มข้นมาก
อืม อือหือ ต้องใส่ลูกตาลไปอีก แสบว่ะ มันหิวเผาป่ะนี่ อร่อย
เฮ้ยเราเจอแอร์บอร์ด
มันจะใส่แตงไปด้วย อืมลืมเอาผักกระเดามาอีกแล้ว ตู้เย็น มึงแม่ร้านเจ้าค่ะ ลบว่าฝาดอยู่ค่ะ
มานี่มานี่มา ใส่ให้มา
น้ำมักแตงใส่เนาะ
มามาใส่ให้มา โอ้ย
แล้วเขาก็สิใส่อันนี้ลงไป
เอาน้องนั่งลงลูก
หมูยอเนาะหมูยอกับไอ้เล็บมือนาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ใช่อันนั้นเราไม่ใช่มันคนละอันกัน เนี่ยของพี่สุเล่
อือหือ มาได้ทานผู้ส้ม
โอ้ยตำแตงหมูยอ
อืม เฮ้ยพี่ลูกครู พี่ลูกครู
เอาแบบนี้แหละ
ไปเอานี่ เนาะ มาแล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บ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 
ดีดีพวกเพื่อน
มามาพี่
ก็มันก็ตื่นเต้นไงคนเยอะ
ป้าเอาใส่ถาดเลยป้า เอาผักคุณจีนนี่ใส่ถาดเอาผักใส่
โอ้โห ไม่เสียรองเท้าเลยอะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้กับพี่พี่ลูกครูเนาะ
มากินส้มตำด้วยกัน
พ่อแม่พี่น้องค่ะรองเท้าปะเปิดกัน
โอ้ย
จ้าขอบคุณค่ะ
อันนี้หมาล่าหรือเปล่า
นั่น
เออ
นั่น
คนเดิน
หมาล่าหรือเปล่าเนี่ย
นี่อย่ามันอันนั้นได้ใช่ไหม
อืม
โอ้โอ้
เออเจ๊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 
โอ้ตาย
กี่รอบแล้ววันนี้
เออ
อืม
ซิมแม่ค่ะปะซิมไหม
มันบ่ซิมแซ่บแล้วล่ะเฮา
เออเด้อเด้อเด้อ
อ่ะมาแตงแก้เผ็ดเนาะ
ดูกูนั่งตรงนี้เลย
อืม พูดไม่ได้พี่ดูก็ต้องรอ
โอ้ยแป๊บเดียว
กินก่อนกินก่อน
มาแล้วหนูยังมากินเลย เปล่าๆมานี่มานี่เดี๋ยวตก
ปลาหมึกเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นเล็บมือนางพี่
อ๋อ
เดี๋ยวชิมก่อน
เนี่ยปลาหมึก
ยังไม่ได้ชิมเลยไม่ใส่ปลาหมึก รสอาหารทะเลนะคะ
ตัวนี้อาหารทะเล
ชิมพลอยชิมอ่ะ
ไม่ออก
ชิมก่อน
ให้พลอยอ่ะสิ
เฮ้ย
พลอยอ่ะแซ่บแล้ว
ขนมจีนน่ะ
อืม อันนี้อันนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้
ใส่เข้าไปด้วย เออ
พอไม่ต้องเยอะเด้อกินกลับเอา
เยอะๆเลยจะได้อร่อย
ไอ้เปล่าเดี๋ยวตก
ใส่ข้าวปุ้นไปน้ำเนาะ อืม
อื้อหือลูกกีมาเลย
มาใกล้ๆเลยเนาะ ให้ให้ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งเนาะ
แซ่บคักกว่านี้ แซ่บค่ะแซ่บมาเลยแม่
ว้าเอาซีมึงบัดนี้
<laughs> ยังไม่ได้กินเลย
ซีมึงก่อน เอาซิมเลยค่ะ อืมแต่มันนวดไง
มาเลยเด็กๆโอ้
อืมนวดๆเนาะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
ออกเค็มๆหน่อยหนึ่งนั่น ใส่น้ำปลาแดก
ใช่ เห็นเป็นเล็ก
ถ้าเราเอาน้ำเอากระปุ่นมาใส่อีกให้มันเค็ม
เออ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 
เออ อืม อ๋อพี่สุภูไปไหน
ไปแล้ว
เขารีบไง
พี่ลูกครูไปแล้ว
อ้าคก คกอ่ะทายเอานี่แล้วนี่เด้อ
เปล่าเปล่าเดี๋ยวตกเลยลูก
อุ้ยน้ำ
โอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เป็นแห่เลยเด้อ
ข้างหลังไอ้
เออดอก คกเนาะจนมักขลังอักเสบ <laughs> นักแห้งเนาะคกนี่ก็นักขนาดนี้
ใช่เนี่ยนะ
มึงลองฉีดที่ไปไหนยังไม่ครบแสบเลย
อืม
พอแล้วไอ้เหี้ยไปไปของกูเนี่ย แม่งกูลองฉีดแล้วไม่โคตรแสบตรงไหนตรงไหน
มา
ฉีดให้กูไม่โคตรแสบเลยลองฉีด
มานี่ป้าปามานี่มา
เอามา อันที่เผามามาเนี่ย
เอาแอบข้าวเนี่ยเอา
ไม่ไม่
เนี่ยมานั่งตรงนี้เจ้านั่งลงตรงนี้เจอเลย นั่งหันดัง
ใส่เม็ดมะกะทินน้ำเนาะอืม
นั่งหันดังให้
มาเด้อ ตำอ่าเล็บมือนางเนาะ
ของกูมัน
เฮาก็ซีมเมืองแล้วกับใส่เพิ่นมันแซ่บแล้วเนาะเฮาก็สิมาลงมือกินเลยเด้อค่ะผู้ชม บวง มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ อยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะบรรยากาศดีๆยามมื้อแลงเนาะลมเย็นๆ กินไหนตำเล็บมือนางใส่หมูย่อแล้วก็กินข้าวไอ้ข้าวเหนียวเนาะบ้านเฮา อ่ะลงมือให้แม่บัด เอาข้าวป่ะ ทำไหม
แบบสั่ง
อืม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 ได้ อืม แซ่บไปนี่ได้พี่น้อง อืม
อืม อ๋อมันมีหัว
คนก่อนเนี่ยมันเค็มไง
ดาราเขาจะกินบ่เบิดหรอกเพชร
ดูพริกนะคะ
นะ บอกว่า เนี่ยยำเพชร
อ่ะ
จ้าไปตรงนั้นก็ได้นะ
แง่แง่
เอาดูอ่ะ นี่พักก็นั่งตรงนี้ก็ได้มา นี่นั่งตรงนี้นี่มา กินลูกเอาผักไหมผัก
ล้างมือก่อน
ผักกามาบ่ได้ เออนี่ไงกินเป็นปะหรอ
ขอให้ครับคุณท่านขอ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 ก่อน ปากอะไร
อืม
อ่ะลูกอ่ะ
เรา
กินไปก่อน
อาจารย์เดี๋ยวแสบแผลอีก
แซ่บๆเด้อพี่น้อง
พี่น้องอย่ากินยั่วดิ กินยั่วๆจ้า ยั่วๆนะจ๊ะ เว้ย
ดำแน่นอน
ผิวดำ
เอาพี่ไหนไม่กินอ่ะ
สวัสดีด้วยลูก
สวัสดีครับ
กิน
สวัสดีท่านผู้ชมด้วย
ถ่ายคลิปเออ
ครับสวัสดีครับ
อืมพูดดีก็ดี
ครับเลย
ไม่เคยกินเลย
เอากินลูก
ให้เห็นถือน้ำ
เดี๋ยวหนูถือกล้องไงดูดิ
ทำไมไม่พากันเอาน้ำมาด้วยหรอลูก
อืมเดี๋ยวเราก็ปิดให้ก่อน
เอาน้ำมาไป
ปิดเลย
ขวดเดียวก็พอแล้วสามคนกิน
ปิดเหรอ เงียบนี่
ไม่ไงเราอยู่ที่ว่า
เออไงอยู่นี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
กล้องอยู่นี่ กล้องกระจายอยู่เอออยู่นั่นแหละลูก
กระซายอยู่ตรงนู้นได้ข้างหน้าลูก
เอานี่เอา
ข้างหน้าพี่พลอยนี่เร็วถ่ายรูปแป๊บเดียว
มาเลย เรียกกับมันได้ยินเนาะ
ไป เปาเปา
อืม
มานี่ออกมา
ไม่ค่อย เอาให้ถ่ายให้หมดเห็นป่ะ
โอ้
เอาปะปามาด้วยเร็วๆป่ะเอามาทำมา
เปามานี่มา เอาไปรถไป
เนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะไอ้สาวจันกับไอ้น้องๆก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะข ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวจันและเด็กน้อยหน่อยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย